สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างก๊อฟแล้วก็
มงลง
ช่างงาม <laughs> ปิดงานครับวันสุดท้าย
ลูกชายบ่หล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แบบ
test บอร์ด PA สองร้อย นะครับ
I just wanna เป็น
อันนี้เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ
สุดยอด โอ้นั่นนะรู้ว่าหลอกแค้นเป็นฟ้าแดงมานอน Baby I love you มันเรียกร้องพร้อมกันห้องดังๆข้างในว่า ดีโดดีโดแล้วมันเต้น อะเต้นโดดีโดไม่เห็นหน้ามนต์กาละ
โอเค เดี๋ยวย้าย ย้าย channel ดูก่อนไป test อีก channel หนึ่ง
หน้ามนต์คาละเถื่อละมงอะเทงมงเทงมงอารมณ์รออย่างพี่อันนี้ต้องแนบนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด็ดไม่สีดำทำงานประจำเลยครับเจ๊ถ้าถือห่วงยงห่วงยางอะพอมีให้เศร้ากระจูใช่เฮาอายุใครตีดีกระดานโตขึ้นเอาบินเสือ
โอเคดังปกติ โอเค ประมาณนี้ครับ แนวเสียงนะครับ ตัวนี้บอร์ด PA สองร้อย สเตอร์นะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ออเดอร์หลังปีใหม่นะครับ <laughs> ปีใหม่ไม่ทันแล้วนะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป